สวัสดีครับ รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเปิดเผย เค บี ดี ดีอาร์ตกรีลิชอาจชวดชิง เอฟ เอ ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือใหญ่เรือใบสีฟ้าเปิดเผยหลังเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์เควินเดอะบอยรูเบนดิอาร์ตและแจ็คกรีลิชสามแข้งสำคัญกำลังเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอาจจะพลาดนัดชิง เอฟ เอ ครับกับแมนยูโดยเป๊ปได้ออกมาเปิดเผยว่ามีผู้เล่น สี่ถึงห้า คนของเรากำลังบาดเจ็บมันไม่ใช่อาการรุนแรงอะไรแต่ร่างกายของพวกเขาไม่สมบูรณ์มาหลายสัปดาห์แล้วผู้เล่นที่ปกติได้ลงแต่วันนี้ไม่ได้ลงนั้นก็เพราะพวกเขาเหนื่อยล้ามาหลายวันแล้วเราพูดคุยกันแล้วและพวกเขาก็บอกว่าสภาพจิตใจหมดพลังงานดังนั้นเราจึงให้โอกาสคนที่สมควรได้ลงในวันนี้การเห็นฟอร์มคนที่ได้ลงในวันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างนาธานาเก้ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลาป็อกกลับมาลงสนามได้อีกครั้งและครบ เก้าสิบ นาทีแล้วโชคไม่ดีสำหรับคลายวอลเกอร์ผมไม่สามารถให้เวลาเขาพักได้เพราะเราไม่มีตัวสำรองมากนักยิ่งไปกว่านั้นมีบางคนของแมนซิตี้ที่ไม่ถูกเรียกเดินทางติดทีมมาด้วยอย่างรูเบนดีอาร์ต อากาจี เควินเดอะบอยและแจ็คกีริตเพราะคนที่ไม่ได้เดินทางมาด้วยนั้นรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่แมนเชสเตอร์กีริตกับดีอาร์ตไม่ได้มาซ้อมสิบวันแล้วส่วนเควินเดอะบอยมีอาการแบบเดิมซึ่งเคยเกิดขึ้นมาหลายสัปดาห์แล้วแล้วพวกเขาต้องพลาดลงสนามไปบ้างแต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่และผมคิดว่าพวกเขาจะพร้อมสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศแต่สิ่งที่สำคัญกว่าการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวก่อนเกมนั้นวันพรุ่งนี้พวกเราจะกลับมาซ้อมและฟื้นฟูร่างกายและหวังว่าจะฟิตสมบูรณ์ได้ในวันพุธแต่ในเวลานี้ผมยังไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นเราต้องส่งคนที่รู้สึกดีในนัดชิงนั่นคือเหตุผลที่ต้องทำการที่ผม rotation วันนี้เป็นเรื่องดีทั้งโฟเดนมาเรสและลาปอตลงสนามโชว์ฟอร์มเยี่ยมและหวังว่าผู้เล่นที่ได้พักจะฟิตทันในนัดชิงชนะเลิศนี้ตอนนี้เราต้องพักผ่อนเพื่อรอเจอแมนยูด้วยพลังงานที่เหมาะสมครับและนี่ก็คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ได้ออกมาเปิดเผยว่านักเตะของเขามีอาการบาดเจ็บหลายคนคือตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงนัดชิงชนะเลิศเอฟเอคัพกับปีศาจแดงแมนยูที่สนามเวมบลีย์สุดสัปดาห์นี้แล้วอาทิตย์ถัดไปก็ไปลุ้นถ้วย ยู ซี แอล กับอินเตอร์มิลานว่าปีนี้แมนซิตี้ของพวกเราจะได้ทริปเปิลแชมป์หรือเปล่าตอนนี้ที่เป๊ปได้พูดคือเควินเดอะบอยรูเบนดิอาร์ตแจ็คกีริตพวกนี้คือไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับแล้วก็พักพักมั่งเพื่อจะเก็บไว้ใช้ในนัดสำคัญผมเชื่อว่านักเตะคนสำคัญเหล่านี้อาจจะไม่เจ็บจริงๆอาจจะมีการเหนื่อยล้านิดหน่อยผมว่านะครับครับอย่างไรก็ตามเรามารอลุ้นกันให้นักเตะคนสำคัญของพวกเราไม่เจ็บและลงมาช่วยทีมในนัดชิงสองนัดสุดท้ายนี้ได้ครับและนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับผมรู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ